เรื่องย่อละครซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ เวลา 20:20 น.มีหญิงงามคนหนึ่ง ได้ขึ้นชื่อว่า หาน เธอมารับจ้าง อยู่ที่บริษัทคุณชาย และมีคุณดารา มาที่งาน เธอจึงบอกว่า นี่เหรอนางงามไม่เห็นจะสวยตรงไหน เธอจะเริ่ม สะอุกสะอื้นขึ้น เหมือนว่าจะจามหรือไอนั่นเอง เธอเข้าไปห้องน้ำ คุณดาราก็เข้าไปพร้อมกับด้วย คุณชายจึงตามคุณดาราไป เมื่อ ห่าน ได้พบคุณดาราก็ไอใส่คุณดารา คุณดาราวิ่งออกมาคุณชายเห็นคุณดาราได้อย่างตลกตกใจ กันไปทั่ว เมื่อเธอฟื้น ห่าน เริ่มจะมืนตาขึ้น เห็นคุณชายอันสุดหล่อเหมือนเทพบุตร ของ ห่าน เธอจึงเล่าให้เพื่อนๆฟัง และช่วยเพื่อนๆให้ฉันเป็นซินเดอเรลล่า เธอมีชุดเตรียมแต่งหน้าอะไรได้ครบ และเข้าไปในงาน คุณชายดันไปเจอจึงขอ เต้นรำด้วย พอขณะนี้มีคนมาถ่ายรูปไปให้คุณดารา คุณดาราก็กรี๊ดทั่วบ้าน เรื่องราวผ่านมามาก คุณชายรักหานมาก ตัดสินใจของานแต่งงาน นายเป้เริ่มรักหานขึ้นมาแล้ว
ผมฝากเนื้อฝากตัว
นาย เป้ ช่างร้องไห้ตายตระหนกตกใจมาก กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ต่อให้เก่งแค่ไหน
ก่อคุณชาย
ว่าไม่มีใครสู้บารมีเฮียได้
ไว้ เมื่อคุณชายได้รู้ความจริง ว่าหานไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
เฮียเชื่อลูกแป๊ะกงคือแกง
จึงหมดสติ
ในนี้ไม่มีใคร
แล้วด่าหานไปอย่างสุดตระหนกตกใจ ทำให้หานโกรธเป็นอย่างมาก เรื่องราวผ่านมา คุณชายตามมาง้อหาน หานดันไม่โกรธไม่เกลียด จึงบอกให้ คุณหญิงจะเหมาะสมกับคุณ มากกว่านะคะ คุณชาย จึงบอกให้คุณหญิงกับคุณชายแต่งงานกัน เขาจึงได้ไปอยู่อเมริกาเมืองด้วยกัน พอคุณดาราได้กรี๊ดลั่นบ้าน ว่าไปมีผู้หญิงคนอื่น เธอไปข่มขืนกับชายผู้ใดก็ไม่รู้ เพื่อจะเอาคลิป มา เรียกแลกเปลี่ยน ที นั้น เธอจึง ได้ติดคุกหัวโต แม่ของเขาจึงไม่รัก นายเป้ กับ หญิงหาดจึงได้แต่งงานกัน และคุณจ๋ากับ นายออสจึงได้แต่งงานกันเช่นกัน อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องปลายฟ้ามะเมียเมืองนะครับ